โอเค วันนี้จะให้พี่ทำอะไรจ๊ะ
โอเคค่ะ วันนี้จะให้พี่ไมค์มา React
อือฮึ
Official Trailer ของซีรีส์เชือกป่าน
อือฮึ อือฮึ
Between Us ของ Wabi Sabi Studio ค่ะ
อ๋อ ที่น้องบุญน้องเปรมเล่นกันปะ
ใช่แล้ว
โอเค เชือกป่าน ไม่ใช่สายป่านนะ
ไม่ใช่สายป่าน
โอเค เชือกป่านก็เชือกป่าน มาอุ้ยแต่เรื่องนี้เขาเหมือนเขา เรียกอะไรมีโปสเตอร์ปล่อยมานานมากแล้วถูกไหม
เขาเคยปล่อย มาแล้วตัวหนึ่ง
เราคุยกันก่อนไหมแล้วเราค่อยดู อ๋อโอเคโอเค ก็จะให้พี่ดูตัว Official Trailer เนาะ
ใช่
มา ดูเลยจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนึงนะ
โอ้ on ช่องวัน
พี่ไม่พูดเปิดใช่ไหม
ก็เนี่ยเปิดแล้ว อ๋อ พูดเปิดลืม จะนับนะ
อ่ะ
อ่ะ เอาเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่พูดเปิดแล้วนะ โอเค สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ไมค์ Yriety นะคะ วันนี้ได้รับโจทย์ ไฟไหม้จากทีมงาน ให้มา Reaction Official Trailer ของ ซีรีส์เรื่องใหม่ของ Wabi Sabi Studio นั่นเองก็คือเชือกป่านนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Between Us โอเค งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค อุ้ยจะ on ช่องวันด้วยเราย้อนหลัง iQIYI ฮะ
ไอบี
น้องอาร์ตภาคภูมินี่
เอากุญแจห้องมากูจะกลับห้อง
มึงทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เปล่าอะ
เฮ้ย ยังไงสิ
แต่ตัวมึงร้อน
อุ้ย ตัวร้อนแล้วเล่นน้ำทำไม
หน้ามึงแดง แต่ถ้าไม่ไหว ตามมา
อุ้ยยังไงสิ มันเป็นภาคต่อจากด้ายแดงปะ
เคยเจอแบบว่าคนที่ทำให้หัวใจมึงเต้นแรงอะ
เพราะพี่เคยดูด้ายแดงมาก่อน
มึงไม่เคยรู้จัก
แล้วเขาก็จะแบบว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
แต่แม่งโคตรน่ารักอะ เพ้อเจ้อว่ะพี่
อืม
เด็กปีหนึ่งปีนี้หน่วยก้านดีๆงั้นเลยวะ
และเนื่องจากปีนี้ มีคนสมัครเข้าชมรมจำนวนมาก
มันเหมือนน่าจะเป็นเส้นเรื่องแยกเนาะ
เราจึงจะมีการคัดเลือกเพื่อเข้าชมรม คนประจำที่ เอ้าเฮีย ทำอะไรเนี่ย
ไปด้วย ถ้ากลัวก็ก่อนแน่นๆจะได้ไม่ตก
มอไซค์ไปหนึ่ง
พี่จะชวนพวกนั้นไป
อุ๊ยคิดถึงคู่นี้โอมพุกแต่เขาก็มีผลงานด้วยกันอยู่เนืองๆนะ
ที่กาญจนบุรีด้วยกัน ที่กาญจนบุรีเหรอครับ
นะ
เราเอ เราบี เราซี
ดูคนนั้นดิ แดดจริง
<laughs>
บีมาได้ไงเนี่ย
นี่เฮียว่านพี่ชายกู เฮียนายตุนเพื่อน
อือฮึ
มึงอยากเล่าอะไรให้กูฟังไหม
นักแสดงคับคั่งมากค่ะ
แล้วทำไมกูต้องเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังด้วยวะ
เฮียเคยได้ยินตำนานวันวาเลนไทน์ปะ คู่รักคู่ไหน จูบกันใต้ตุ๊กตาบล็อกโคลี่
เออ
จะมีความรักที่ยืนยาว
จริงเหรอ แต่ฉันไม่เหมานะ
ช่วงก่อนแข่งเราเป็นแบบนี้ทุกที ชินแล้ว ทีมไม่เห็นต้องกดดันตัวเองเลย
อืม feel แบบกีฬาว่ายน้ำชมรมว่ายน้ำนะจ๊ะ
ผมก็แค่อยากซ้อมอ่ะ ทำไมเฮียต้องโมโหขนาดนี้ด้วย
เออเมื่อกี้เขา
เลือกจมน้ำตายต่อหน้ากูมึงเข้าใจไหม
เฮ้ยดราม่าเหรอ
กูขอโทษนะ กูขอโทษนะทีม
อุ้ย ยังไงสิ
กูจะไม่หายไปไหนอีก
เอ้าหายไปไหนก่อนอุ้ยอุ้ยเขาล้มกันแล้ว
ด้ายแดงอ่ะเก็บให้เด็กน้อยอย่างไอ้ดีนกับพามเล่นเถอะ
อุ้ยทำไมปากเลอะเธอต่อยกันเหรอ
ส่วนมึงกับกูอ่ะ รักเชือกป่านเท่านั้น
Check your mark.
signature เขาก็แบบเป็นเพลงประกอบเนาะ
เรียกว่าเฮียวิน
เฮียวิน
วิ ซีนนั้นไม่ได้เลย ให้เรียกคิวอีตอนเธอคล่อมกันอะวายตายอุ้ยเริ่มโอ้ยจะเริ่มแล้ว6 พฤศจิกายนนี้ ตายตายตาย โอ้ย พูดยังไงดีล่ะ มันเหมือนมีกลิ่นไอ มันเป็น signature ของ Studio Wabi Sabi ด้วยแหละ เขาจะมีกลิ่นไอที่เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยบ้านเนี้ยทำ แล้วก็มันเป็นน่าจะเป็นภาคต่อของตัวด้ายแดงเนอะซึ่งด้ายแดงอ่ะด้ายแดงอ่ะเป็นคนที่ไหน ซึ่งด้ายแดงเนี่ย คือ ตับแทบพังนะ คือตอนนั้นดราม่ามาก แต่ว่าตัว trailer ตัวนี้น่าจะไม่ได้แบบ deep ขนาดด้ายแดงหรือเปล่า เชือกป่านอาจจะแบบว่ามีความแบบ สนุกสนานแมนแมนเพราะว่าตัว character ของเจ้าบุญอะในด้ายแดงเขาจะมีความเฮี้ยวเฮี้ยวเฮียงไง ซึ่งมาในเวอร์ชันเนี้ยน่าก็จะเป็นแบบว่าสีสันสีสันสนุกไม่ดราม่ามากไหม แต่หลังๆก็ดราม่านะ <laughs> ก็ต้องไปลองดูตัวเต็มนะคะ ซึ่งจะ on เดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว ว้าว ก็ต้องยอมรับใน way ของการ ผลิตสร้างสรรค์ของ Studio Wabi Sabi ด้วย ก็รอติดตามนะคะ ก็วันนี้การ reaction ของทาง Yriety ก็ประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะคะ วันนี้พี่ไมค์และทีมงานขอลาตัวไปขอตัวลา ไม่ใช่ลาตัว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ต่อให้พรุ่งนี้ อาจมองไม่เห็นเส้นชัยคงมีสักวันที่เป็นของเรา เธอยังมีฉันอยู่กี่ร้อนเราก็ร่วมผ่านกี่ลมหนาวแค่กอดกันไว้